คุยเพลินเมืองไทย
ใหม่ เคล็ดลับสุขภาพดีเพื่อความอ่อนเยาว์ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไทม์แคปซูลช็อปทันทีส่งฟรี 24 ชั่วโมง โทร 1781
เรากลับมาคุยเพลินเมืองไทยกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าเรา เอ๊ะรู้สึกจำอะไรไม่ค่อยได้เลย
อะ
สมองไม่ค่อยดี
เพราะเรา
สมอง
คงจะต้อง
สามคน
เสื่อม
บริหาร
รุ่นใหญ่แล้ว
รุ่นใหญ่แล้วจะต้อง
บางทีส่องกระจกดูเอ๊ะใครเนี่ย
ควรจะต้องบริหารกันสักนิดหนึ่ง
เดินมาตอนเช้าเอ๊ะใครเนี่ยมองหน้าในกระจก
ดุ ใช่ไหมดุเขาด้วยใช่ไหม
ดูว่าไง
ใครเนี่ยยังมามองหน้าอีกเอ๊ะแอะฉันพูดแล้วยังจะนะ
เอ้ยอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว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 ถ้า
มองตัวเองแล้วบ่นกับตัวเองอะไรอย่างนี
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วถ้างั้นต้องแนะนำรู้จักแขกรับเชิญถ้าเป็นอาการอย่างนี้เป็นยังไงครับ
้ ใช่แล้วนะแขกรับเชิญเรา
แขกรับเชิญของเราคือใครครับพี่ตั๊ก
ดร.สุพัชราซิมเจริญศึกษานิเทศเชี่ยวชาญสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต2ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
อย่างนี้เราต้องเรียก
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์เนาะ
เราก็ต้องเรียกอาจารย์
ใช่ไหมฮะเรียกอาจารย์อาจารย์เล่าเรื่องวิธีการหน่อยที่เมื่อกี้บอกจำอะไรไม่ได้หลงลืมพออายุมากขึ้น สมองไม่ก็ดีการทำงานของสมองเนี่ย เราต้องบริหารด้วยเหรอ
มีความจำเป็นไหมต้องสมองต้องบริหารก็มีแต่บริหารร่างกายไม่เคยได้ยินนะอาจารย์
จำเป็นไหม เพราะยังไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
จำเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ทำยังไงคะ
ฮะ
ต้องรีบทำเลยค่ะ เพราะอย่างวัยของท่านนะคะการเจริญเติบโตของเซลล์ไม่มีแล้ว
อืม
หมด
อ๋อ
มีแต่ตาย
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 <laughs> เนี่ยตายจริงอะ
ยังไงคะมันเติบโตเมื่อไหร่มันหยุดเมื่อไหร่
ไม่มีการเจริญเติบโต การเจริญเติบโตของเซลล์สมองตั้งแต่อยู่ในครรภ์ใช่ไหมคะพอเกิดปฏิสนธิปุ๊บสมองก็เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วก่อนอวัยวะอย่างอื่นๆ
อืม อ๋อ
โดยเฉพาะเซลล์สมองก็จะแตกตัวเร็วมาก
อืมอืมอืม
นั้นพอคลอดออกมาปุ๊บ เซลล์สมองก็ยังไม่มีการเชื่อมโยงกันนั่นก็หมายความว่าเด็กก็ต้องมันหัดคลานหัดเดินหัด
อ๋อ
อ่าฮะ
เพื่อจะจำแล้วก็เพื่อจะให้เซลล์สมองเนี่ยต่อเชื่อมกันเป็น network
ค่ะ
ให้ได้
อืมอืม
อ๋อ
จากนั้นพอหลังจากอายุ 16 ปีแล้ว
อืม
ของท่านคงกลับแล้วมั้งคะ
โอ้โหใช่
61 61
โอ้ยไม่ใช่แล้ว
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง
พี่ตักนะ
พี่ตักไม่ถึงพี่ตักไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึง
ผมเลยไปไกลแล้วครับอาจารย์
โอ้
เหรอคะ
16 เนี่ย
เออแล้วไงต่อ
ผมไปไกลแบบบีบแตรไม่ได้ยินแล้วครับ
อ่ะ61แล้วไงต่อ 61
โอ้ไม่ได้
ไม่ได้ยินั้
ต งแต่16 ปีเป็นต้นมานะคะเซลล์สมองจะไม่มีการเจริญเติบโตแล้ว
ครับผม
จริงเหรออู้ทำไมมันเร็ว
มีแต่จะ
อ๋อมีแต่
งั้นอ่ะ
มัน
เสื่อมละ
จะเสื่อมลง
ไอ้สมองตายกับสมองฝ่อนี่ไม่เหมือนกัน
ใช่ สมองตายกับสมองฝ่อนี่มันเป็นคู่แฝดกัน
คู่แฝดนะ
คู่แฝดคือถ้าสมมุติว่าตายเกิดจากอุบัติเหตุถูกไหมคะ
ครับ
อืม
สมมุติว่ารถคว่ำสมองเปิดมาปุ๊บก็ต้องเอาไปตัดเพราะมันตายมันจะเน่าต้องตัดทิ้งถูกไหมคะเหลือเท่าไหร่ก็จำนวนเท่านั้น
สมองตาย ครับ ครับ
ส่วนฝ่อก็คือเนื้อสมองที่เรามีอยู่ก็คือมีตัวสมองแต่เซลล์มันตายที่บอกไง
นี่คือสมองฝ่อ
แล้วก็กายภาพของเราเหมือนกับผิวหนังแล้วก็เหี่ยวอยู่แล้ว มันก็หดลงหดลงตายลงอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าบริหารนะครับอาจารย์แล้วมันแบ่งออกไปเอาสมองนี่ก่อนมันทำงานอะไรบ้าง
ฝึก
เมื่อกี้บอกซ้ายความ
การ
ซ้ายขวาเออซ้าย
จำ ขวาสร้างสรรค์ละ
สมองของเราเนี่ยมีสองซีกใช่ไหมคะสองซีกที่เป็นคู่แฝดเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะมันอยู่ติด
ครับ
ซ้ายความจำ
กัน นะคะพอติดกันแล้วจะมีแผงเซลล์ที่มากั้นอยู่ตรงกลางเพื่อให้ดึงมันเหมือนกับสายไฟอะ cross ซ้ายขวา
ครับ
ถ้ายกมือขวา สมองซ้ายสั่ง
อ๋อเหรอฮะเออ
ยกซ้ายค่ะสมองสั่ง
เออ
เหมือนเป็นศูนย์คอมพิวเตอร์อยู่ในนี้
ใช่ค่ะก็จะมีสายไฟที่เป็น
ค่ะ
network ที่คล่อมกันไปคล่อมกันมาเพราะสมองสองซีกต้องทำงานและคิดไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
พร้อมๆกัน
ค่ะ
อืมอืม
ควบคู่กันไป
ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราไม่บริหารสมองสองข้างเนี่ยให้มีความสมดุลกันและใช้งานกัน
อ่า
คนคิดซ้ายก็ไปซ้ายฉันคิดแบบ
อืมอืมอืม
หลักการและเหตุผลต้องเป๊ะต้องระเบียบต้องอะไร
อ๋อ อ๋อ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 
อ่าอ่า
อย่างไม่ต้องอะไรเลยงานการแสดง พี่ตั๊กอาจจะคุ้นเคยแล้วก็อยู่ในวงการนี้มานานก็จะเห็นว่าถ้าคนที่เป็นซีกขวาจริงๆละคิดนิดเดียวเธอก็ปิ๊งปังไปได้แล้วแต่ถ้าสมมติคนไหนที่เป็นซีกซ้ายนะต้องท่องบทจำโอ้โห
ฮะ
acting ไม่ออก
อืมความจำ
เห็นไหมต่างกันแหละ
เรื่องของความจำ
อืมอืม
ไม่เหมือนกัน
อืม
ต่างกันแหละ
ไม่เหมือนกัน
ทำให้มันสมดุลขึ้นไปได้ไงฮะ
ชื่อภาคี
เออ
ก็ต้องบริหารสมองทั้งสองซีกให้สมดุลกัน
ด้วยวิธีไหน
บริหารยังไง
ด้วยวิธีการ เริ่มท่าการบริหารก่อนการ
เอามีท่าบริหารด้วยอ่
อ๋
ใช่ค่ะ
านี่ไงตรงนี้แหละ
อเข้าละเข้าเรื่อง
ต้องมีท่าบริหาร
นี่ละเรื่องของบริหารสมองจริงๆแล้ว
ก็ ค่ะถ้าสมมุติว่าเราลดยก weight training ก็คือกล้ามเนื้อ muscle ถูก
อ่ะใช่
ครับ
ไหมคะแต่คุณไม่สามารถที่จะเอา
ครับ
weight training แล้วก็ใส่ศีรษะแล้วก็ยก
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋
แล้วบอกว่า
นี่ไงคือสงสัย
อ
บริหารยังไงนวดเหรอเวลาสระผมนวดเหรอ
นวดได้ไหม
นวดมีส่วนหนึ่งที่ไปกระตุ้นเดี๋ยวจะบอกว่ามันมีวิธีการ warm up เราเรียกว่ากระตุ้นต่อมสมองก่อน
อืมอืม
เพื่อเป็นการ warm up
ครับ
โดยการนวดจุดแต่ละจุดที่ส่งต่อสมองอย่างเช่น สมองส่วนหน้าที่เป็นเรื่องของการจำคิดวิเคราะห์ถ้าจำดีๆต้องตรงนี้ถูกไหมคะ
หน้าผาก ครับ
เอาตรงนี้ตรงนี้
งั้นเราต้องบริหารนี่นวดตรงนี้
รีด ทำเป็นประจำตรงนี้ประจำ
ที่พี่บอก จากนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการ
เอานวดลง
คิดวิเคราะห์
อ่า
สังเคราะห์ ถูกไหมคะส่วนค่ะ
วิเคราะห์สังเคราะห์
เนี่ยขมับเนี่ย
ตรงนี้ตรงขมับเรื่องของการ
ขมับ
ประจำ
จำ memory ก็ต้องนวดค่ะ
อ๋อให้นวดเหรอคะ
ถูก
นวดเพื่อให้เลือด ไปเลี้ยงสมอง
ที่อาจารย์พูดมาไม่เคยทำเลย
ที่เซลล์สมอง
ผมทำตลอดเลย
อ๋อไม่น่าคุณหญิงจำแม่น่มากเลย
โดยที ยังไม่ได้เรียนมาจากอาจารย์แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาบริหารอย่างนี้บางทีผมจะนั่งเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็นั่ง
เหรอ
ค่ะ
ว่างๆดูทีวีก็ทำไป
จริงเห
ค่ะ
เนี่ย
รอ
ค่ะ
ก็รีดไปบางทีมันก็อย่างนี้นี่ 10 ครั้งนี่
ค่ะ
อ๋อเหรอ
นี่
ถูกต้อง
ตายไม่น่า
แล้ว
นี่เอาไง
ใครยืมตังค์
ไงต่อ
ถูกต้องป่ะฮะ
โอ้โหใช่ค่ะ
ใครยืมตังค์จำได้หมดเลย
นี่ นี่
ถึงว่า
ลืมหมดเลยเพราะทวงมันก็ไม่ให้ ใช่ไหมอาจารย์อย่างนี้ก็ได้
อ๋อเป็นแบบนี้
ค่ะ
นะอาจารย์อย่างเงี้ย
ไม่เคยทำเลย
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็
จริงๆ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
แล้วตรงเนี้ยจุดข้างหลังเนี่ย
ตรงข้างหลังนี้เป็นเรื่องของ occipital lobe คือ lobe เรื่องของภาพ จะอยู่ตรงกกหูค่ะ
ภาพเนี่ยจอภาพนี่เห็นไหม
อ่าอ่า
เพราะ
บอกแล้ว
หูใช่ไหมคะแล้วตรงนี้เป็นฐานกะโหลก
ค่ะ
แต่
เอาฐานกะโหลก
เราจะนวดโดนข้างๆ
อย่ากดแรงใช่ไหม
อ๋อ
ข้างๆ
อ๋อเห
อาจารย์
ใช่ค่ะ
รอคะ
เพราะตรงเนี้ยมันอ่อนมากนะ
ถูกเพราะมัน
ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
จะมี
มีเส้นเลือดด้วย
เส้นเลือดจาก หัวใจพาดขึ้นไปตัวนี้สำคัญมากเพราะว่าเวลานวดแล้วเนี่ยเวลาเราดูภาพใช่ไหมคะภาพจากตามาส่งมาแล้วก็มันก็ไป
จุดนี้ แปลงตรงนี้
แปลงตรงนี้พอดีถูกไหมคะ
เหรอฮะ
ครับ
การได้ยินภาพนะคะ
มันกระดูกอ่อนไง
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
มันจะอยู่ติดกันหมดเลยค่ะ แล้วก็ส่วน
อ๋อเออ
ตรงกลาง
ตรงกลางศีรษะนะคะก็นวดลงมาถึงท้ายทอยเนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องของการกะระยะทิศทางนวดกด
ค่ะ
นวดไปถึงต้นคอ
ลงไปค่ะกดลงไปค่ะ
ใช่ไหมครับ
อืม
จนถึง
อาจารย์
อย่าง
ใช่ค่ะ
เนี่ยถึง
นี้เลยนะ
จนถึง
ต้นคอ
ได้
ท้ายทอย
เราต้องก่อนจะทำผมต้องทำก่อนทำผมกระบังเสียหมด
นะคะ ใช่
เว้ยกระบัง
มันไม่ถึง
เดี๋ยวผมหลุด
เสียหมด
ขนาดนั้นหรอก
นะแล้วไอ้อย่างตัวเนี้ยที่บอกมันมีจีบอะไรมี L มีอะไรอันนั้นอะไรฮะ
ค่ะ อันนี้เราเรียกว่ากระตุ้นต่อมสมองก็คือเลือด นวดเส้นเลือดทุกเส้นที่จะไปเลี้ยงสมองต้องเปิดไงคะเปิดเส้นเลือดให้หมดเพื่อจะให้เส้นเลือดที่ปั๊มจากหัวใจลงไปฉีด1สโตรกปุ๊บขึ้นดึงขึ้นชั้นบนได้
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าสมองของเราต้องการออกซิเจน
ใช่
ต้องการน้ำ
ใช่
ต้องการเลือดที่จะไปเลี้ยง
ค่ะ
ดังนั้นคนที่ขาดออกซิเจนเพียง5นาทีก็ปัญญาอ่อนแล้ว
อืม
เสร็จแล้ว
คนที่ชักไปชักไปก็อ่อนลงอ่อนลงก็คือออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอ
อื
นะคะแล้วก็เลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่พออย่างเช่นคนที่เป็นสโตรกเส้นเลือดแตกในสมองเห็น
ม ค่ะ
ฮะมาอุดตัน
ไหมคะพอแตกปุ๊บ มันขึ้นไปไม่ได้อะ
ไม่ได้ละ
อ๋อ
คนที่เป็นความดันเบาหวานคอเลสเตอรอลเนี่ย เสี่ย
เสี่ยง
อ๋อเหรอคะ
งมากกับการที่จะเป็น
ที่ จะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะอันนี้คือขั้นที่หนึ่งอัน
เส้น
ขั้นที่ 1ก็คือ
ต่อไป
เลือด โลหิตใน
warm up
สมอง
warm up
สมอง
แตก
ค่ะ
อ่ะขั้นที่สอง
ครั้งที่ 2ก็คือการทำ
warm up
cross over ก็คือสั่งสมองซีกซ้ายกับซีกขวาให้ทำงานไปพร้อมๆกันที่บอกว่า
ค่ะ
ทำไงฉันจะใช้สมองซีกซ้ายกับซีกขวาไปพร้อมๆกัน
ให้พร้อมกัน
ก็คือใช้สมองสั่งที่ร่างกายก็คือนิ้วมือถูกไหมคะ
ทำไงคะ
ท่าที่1ก็เป็นจีบก่อนนะคะจีบ
จีบ
อ่ะ
อ่ะ L ก่อน L แล้วก็
L
L
ข้างนี้จีบ
จีบจีบแบบลำไทยเนี่ย
ใช่ค่ะจากนั้นเปลี่ยน
เปลี่ยน
ไม่สั่งอะเดี๋ยวก่อนเอาใหม่
มันไม่สั่งเห็นไหมนั่นก็ไม่สั่งค่ะ
นะ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
นี่ไง
อย่าง
ถู
จีบ
นี้ฮะอย่างนี้
เอาเมื่อกี้ผมไม่ได้ทำ
ก
ไม่บางทีเราตั้งใจมากเราจะไม่สั่ง
อย่างนี้อ่ะนี่
ค่ะ
อ่ะ
เปลี่ยน
เปลี่ยน
เดี๋ยวนะ
เปลี่ยนอะไรอ่ะ
จีบ
<laughs>
จากนี้จีบใช่ไหมคะเป็น L ตรงนี้ L เป็นจีบ
อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่ไง
อ่า
ค่ะท่าที่สองโป้งก้อยค่ะ
สอง
โป้ง
อ่ะโป้ง
โป้ง
ก้อย
โป้ง
โป้งแล้วก็ก้อย
ก้อย
ฝึกทีละมือก่อน
ก้อย
อ่า
โป้ง
โป้ง
โป้งก้อย
ก้อยโป้ง
ก้อย
โป้งก้อยโป้ง
ก้อยอ่ะจากนั้นสองมือค่ะ
อันนี้ง่าย
ก้อยอ่ะ
เออโป้ง
โป้งแล้วก็ก้อยเวลาทำ
อ่ะโป้ง
อืมอ๋ออ๋อ
ไม่พลิกนิ้วมือใช้สมองสั่งให้ยิงนิ้วออกมาเปลี่ยน
เราว่าอยู่ที่สติ
เออ เออ
ใช่ค่ะจะต้อง
อยู่ที่
อยู่ที่สติ
ควบคุมสติ
สติต้องควบคุมสติใช่
ใช่เพราะว่าท่าบริหารนี้ออกแบบโดยวิถีพุทธใช้พุทธสติปัญญา
อ่าอุ
อ๋
นำ
สาธุสาธุ
ค่ะ
อโอ้โอ้โป้ง
สาธุสาธุต้องกำหนดจิตต้องกำหนดจิต
ค่ะ กับต้องกำหนดจิต
กำหนดจิต
โดยมีสมาธิพอเราสมาธิปุ๊บสมองเราก็จะเปิดโล่ง
กำหนดจิต ครับผมครับผม
แล้วก็จะไม่มีคลื่นอื่นมาแทรก
ครับผมครับผมกำหนดจิต
จะทำให้มีสมาธิมากขึ้น
แล้วถ้านิ้วมันเดๆตามมาล่ะ
ยังควบคุม
นิ้วไม่ได้
ไม่ได้
นิ้วไม่ได้
อ่ะ
มันนิ้วล็อก <laughs> นิ้ว
อ่ะแล้วข้ออ่ะแล้วท่าสาม
ท่าที่ 3นะคะเป็นเรื่องแตะ
มันล็อก
แตะจมูก
จมูกอีกข้างหนึ่งยื่นไปข้างหน้าไขว้มาที่
อืม ที่หู
หูตัวเอง จากนั้นมาข้างหน้าพร้อมๆกันเปลี่ยน
ปึ๊บ เอออันนี้ไม่ยาก
อืม เอาใหม่เอาใหม่
ถูกแล้วค่ะออกมาพร้อมกันค่ะแล้วก็เปลี่ยนแตะจมูกแตะหูเปลี่ยนแตะจมูกแตะหูเปลี่ยนแตะ
อันนี้เด็กๆ
โอ
จมูกแตะหูอันนี้
้
เอออันนี้บ่ยาก
ไม่ยาก ค่ะ
อันนี้บ่ยากอันนี้บ่ยาก
อันนี้เด็กๆ
อันนี้เป็นการฝึก gross motor มันเลยไม่ยาก
เอออันนี้บ่ยาก
เมื่อกี้นี้เป็น fine motor จะยาก
ยากอันนั้นยากจังเลย
เพราะยิ่งสั่งกล้ามเนื้อเล็กเท่าไหร่จะยากมากเท่านั้น
อ๋อ
gross motor จะเป็นกล้ามเนื้อใหญ่ๆอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายการเต้นก็คือสั่งร่างกาย
ครับ ครับ
นะคะถ้าสมมุติว่าสั่งเล็กๆหยิบจะมีท่าที่ยากกว่านี้ค่ะ
อันนี้มันมอเตอร์ไซค์วิบากแล้วนะอาจารย์
โอ้
cross motor เนี่ย
อันนี้มอเตอร์ไซค์ไต่ถัง
อาจารย์เนี่ยนะ 120โดยไม่เป็นอัลไซเมอร์
มอเตอร์ไซค์ไต่ถัง
อะไรทำอะไรอ่ะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ใส่ถูกต้องค่ะ
อย่างนี้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนใช่ไหมฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ค่ะค่ะเปลี่ยน
นิ้วกระดุกกระดุก
อย่างนี้ใช่ไหมฮะอย่าง
เออ
ค่ะถูกต้องค่ะค่ะ
นี้ใช่ไหมฮะ อ๋ออ๋อแล้วก็ปึ๊บเออปึ๊บแต่ละเออ
เปลี่ยน ค่ะอันนี้ fine motor ก็
ต้องมีสมาธิ
โอ้มันประสาทมันสั่ง
คือกล้ามเนื้อ มันสั่ง ที่ระบบ
โอ้โห
ประสาทส่วนที่ไปสั่งกล้ามเนื้อตัวเล็กที่สุด
โอ้โห
แล้ว
เนี่ย
ให้
ถ้า
สบาย
ทำงาน
เรายังทำไม่ได้ตอนเริ่มแสดงว่าเราประสาทเสียป่ะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ก็คือต้องฝึก
ต้องปฏิบัติฝึก
ต้อง
ถูก
ก่อน
ฝึกต้องฝึก
ต้องค่ะต้องฝึก
อาจารย์ถ้าพอเราฝึกจนเราชำนาญแล้วเนี่ยมันก็มันเป็นอัตโนมัติ
ต้องเปลี่ยนท่า
มันอัตโนมัติไปแล้วมัน
ให้มันยากขึ้นเรื่อย
ตรงนี้มันก็ไม่มีประโยชน์ละ
มันมีประโยชน์ตรงที่มันเป็น skill
ทบทวนไงทบทวน
มันเป็น skill ไปละ
เป็น skill ไปแล้ว
เป็น skill ไปแล้ว
ๆอ๋อ
แล้วเราทบทวน
ค่ะมันจะต้องทำใหม่ที่ยากขึ้นอีก
อ
พัฒนาไป
ื
มีเป็นร้อยท่าในหนังสือค่ะ
ม ครับ
อันนี้แนะนำ
ต้อง
ผม
มาแค่สี่
ฝึกไปเรื่อย ใช่
ท่าที่สี่ยังเลย
ยังเลยนะคะแตะหู
อย่างเงี้ย อันนี้คืออะไร
มีอีก
ล่างแล้วก็หูบนค่ะ
แต่หูล่าง
อ๋อแต่หูล่างแล้วก็แต่ทับหูบน
แล้วก็หูบน
ค่ะแล้วก็เปลี่ยนค่ะท่านี้ง่าย
อ๋ออันนี้
โอ้
มาก gross
โห
ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้
motor ค่ะง่ายๆ
อ่ะอันนี้ได้อันนี้
ง่าย
ค่ะ
ได้
อันนี้จะช่วยเรื่องของไหล่ติดด้วยค่ะอย่างผู้สูง
อืม
อ๋ออันนี้ได้
อายุเนี่ยไหล่จะติดมากดังนั้นต้องเปิดเยอะๆค่ะ
ใช่ใช่ อะไรติดมาจากอะไรครับอาจารย์แคลเซียม
เปิด แคลเซียมบางส่วนกับตัวหนึ่งที่
เส้น
ผู้สูงอายุหรือคนที่ทำงานในท่าซ้ำๆแล้วมันก็จะทำให้เส้นเอ็นเนี่ยยึดหด
เนี่ยอ๋อมันจะติด ยืด
อืม
ล้าง
อ๋อ
ยิ่งผู้สูงอายุ เอ็นจะสั้นลงสังเกต
อ่
อ๋อเอ็น
ตัวจะเตี้ยลงเพราะว่าหดสั้น
า
ใช่ใช่
อ่าฮะอ่า
หดสั้น
ตัวเตี้ยลง
ดังนั้นเวลานั้นต้อง นั่งตัวตรง
มีข้อแนะนำอะไรหรือมีข้อควรระวังอะไรกับการบริหารเหล่านี้ไหมฮะหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของสมองนะอาจารย์แนะนำยังไงบ้าง
ข้อควรระวังของการท่าบริหารไม่มีเพียงแต่ว่าอย่าใจร้อนอย่าหงุดหงิดอย่าพูดว่าทำไมทำไม่ได้วันไหนจะได้
อย่าพูดอืมอย่า
เออ
ไม่ได้ต้องบอกว่าต้องได้เพราะว่า
ต้องได้ ต้องได้
เราจะต้องสั่งเซลล์สมองของเราเพราะว่าเซลล์สมองของเราจะจำว่าได้
สั่งเซลล์สมอง อืม
การทำงานทุกอย่างจะต้องสั่งว่าเราทำได้
อืม
ใช่
เหมือนกับการสะกดจิตสมอง
คิดดี
อ๋อ
ค่ะ ว่าต้องทำได้อะไรยากก็ต้องทำได้
ต้องทำให้ได้นะ
ค่ะใช่
แต่ว่าอาจารย์บอกอาจารย์มีเป็นร้อย
เป็นเรื่องเดียวกัน
ใช่
แล้วอยากจะได้ทั้งร้อยเพราะว่าเดี๋ยวสี่นี่มันคล่องแล้วมันคล่องแล้วมันคล่องแล้ว
อยู่ที่ไหน ดูที่ไหน
อยู่เนี่ย
ทำไง
หนังสือ
สามารถที่ดาวน์โหลดได้ที่มูลนิธิหมอชาวบ้านนะคะ
มูลนิธิหมอชาวบ้าน
อ๋อไม่ใช่หมอชาว
กับ
เข้าหมอชาวบ้าน
บ้าน
YouTube ของหมอชาวบ้านที่มีท่
บริหารสมอง
บริหาร
าบริหารสมองที่เป็นท่าเคลื่อนไหวให้โหลดได้ฟรีกับวันที่20
อ๋อ ค่ะ
อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะถึงวันที่ 23 โรงพยาบาลรามาฟรีนะคะเรื่องของ การตรวจการฟังเรื่องกับสมองทั้งหมดเลยโดยทีมแพทย์ของโรงพยาบาลรามาซึ่งฟ้รีสำหรับประชาชน
อืม โอ
ไปฟังที่ไหนครับ
ที่โรงพยาบาลรามาเลยค่ะ
รามาเลย
ที่รามามีห้องไปนั่นจะถามได้
มีห้องไปเลยค่ะ
จะถามได้
มี 3วัน ในวันนั้นก็จะมีการตรวจเช็คสมอง
ให้ด้วย
ค่ะ
ให้ด้วยแล้วก็มีทีมแพทย์มีนักฝึกกายภาพ
อ๋อ
อื
นะคะแล้วก็จะมีคุณหมอที่เชี่ยวชาญเรื่องสมองอัลไซเมอร์
ม
อ๋
โดยตรง
นักจิตวิทยามีไหมครับ
อ
มีหมดเลยค่ะ
อันนี้ผมต้องไปหา
ค่ะมี
อุ้ยตาย
โอ้โอ้โอ้ 20 ถึง
หมดเลยค่ะแล้วก็
ทำไมอุยตายไปยังไม่
23 กันยา
ค่ะ
บ้า
นี้
ใช่ค่ะแล้วก็โดยเฉพาะคุณหมอสลินทร์ที่เป็น ผู้ที่ ดูแลเรื่องของมูลนิธิอัลไซเมอร์แห่งประเทศไทยท่านก็
อ๋
เป็นผู้
ดูแลตัว
อ
เชี่ยวชาญ
นี้อยู่
ยังไม่เป็นก็ไปปรึกษาก่อนก็ดี
ด้านอัลไซเมอร์
ตายจริง
เหมือนกันกลัวกลัว
ใช่ค่ะ
คุณหมอ
ไม่กล้าไปอ่ะ
ไม่
เดี๋ยวกลัวหมอเขารู้เราคิดชั่วๆอยู่
เขาจะไปรู้ได้ไงเขาไม่รู้หรอก
เออ
อันนี้คุณหมอช่วยกรุณาบอกวัยเพลินอย่างเราว่าให้หันมาสนใจในการบริหารสมองสักนิดหนึ่ง
เออสนใจบริหารสมอง
ค่ะยิ่งสนใจตัวเองได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะนั่นก็เป็นการป้องกันความเสื่อมของสมองของเรานะคะ
ครับ อืมอืมอืม
ต่อให้เรามีเงิน10ล้านวันหนึ่งคุณเป็นอัลไซเมอร์บาทหนึ่งคุณยังใช้ไม่ได้เลย
ก็ไม่ได้ใช้
ถูก
กินข้าวคุณยังไม่รู้เลยนี่คือข้าว
ใช่
อ๋
step สุดท้ายของอัล
ถูก
อ
ไซเมอร์คือ
ถูก
คุณลืมไปว่ามีปากลืมไป
เออ
ลืมหมดเลย
ว่ามีแขนขาคุณก็จะนอน
เป็นผัก
ถูก
เป็นผัก
วันนั้น
แล้วก็ให้คนมาดูแลคุณ
ปฏิบัติ
ฟีดไป
หา
ดังนั้นก่อนที่จะถึงวันนั้นคุณจะต้องดูแลสมองของตนเองก่อน
ใช่ครับอันตรายมาก
ด้วย 1 5อง่ายๆเลยค่ะอาหารอากาศอารมณ์ออกกำลังกาย
อื
แค่นี้เอง
ขับถ่าย5อนี้เป็นพื้นฐานแถมด้วยถ้าคุณอยากจะฉลาดขึ้นแล้วก็มีระดับสติปัญญายังปิ๊งเหมือนอายุ30อยู่ก็ต้องบริหารสมองทุกๆวัน
ม นี่โอ้โหสำคัญมาก
เมื่อกี้เราข้ามไปนิดนึงบางที ท่านผู้ชมจะลืมไปว่าให้ warm เนี่ย warm กี่ครั้งสมมติว่าเราให้รีด
สิบ
10นะคะ
สิบใช่ไหม
10เหรอ
สมมุตินะคะ
สมมติว่ารีดหน้าผากเนี่ย
ค่ะ20ก็ได้ค่ะไม่ใช่แบบดึงซะจนแบบ
ทำไปเรื่อยๆนะ
20 ไม่ใช่
อะไรสิว
ยาน
ไม่ใช่
ขึ้น
ไปถึงอ๋อใช่ดึงแบบเป็นการนวด
ไม่ใช่ ตรงเพราะงั้นอย่างละ 10 นวดนี่ก็ 10 ตรงนี้ก็ 10 ค่อยๆค่อยๆพอ
ค่ะ นวดก็ไม่ต้องกดแรงจนเส้นเลือดปูดค่ะต้องค่อยดูน้ำหนักนะคะ
เฮ้ยอาจารย์
เขาเรียกว่า warm
น้ำหนักค่ะ
น้ำหนัก
เขาเรียกว่า warm ค่อยๆตรงกลางนี่ก็เหมือนกันสัก 10 สัก
ค่ะกระตุ้น ใช่ค่ะนะคะ
ลองไปฝึกทำดูนะคะท่าบริหารสมองเหล่า
10ฝึกดู
อาจารย์
นี้
อัตโนมัติไปแล้วดูสิ
นี่เห็นไหมเก่งมาก
อัตโนมัติไปแล้วอัตโนมัติไปแล้ว
เยี่ยม
เห็นไหม
ไหมงั้นมีประโยชน์อ่ะอัตโนมัติไปแล้วเออ
เยี่ยมมาก อัจฉริยะก็อย่างเงี้ย
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะดร.สุพัชราซิมเจริญค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากๆครับ
เสีย
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
เสียเสียเสีย
ขอบคุณมากเลยนะคะและต้องขอขอบคุณสำหรับเคล็ดลับสุขภาพดีเพื่อความอ่อนเยาว์ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไทม์แคปซูลพิเศษตอนนี้ซื้อ2กล่องฟรีอีก1เพียงคุณจ่ายเพียง 3,290 บาทโทร 1781 ค่ะ ต้องขอขอบคุณไว้ด้วย ช่วงหน้านะคะ เรามีท่าบริหารสมองเรียบร้อยช่วงหน้าเรามาคุยกันถึงเรื่องของอาหารไทยอาหารไทยมีประวัติความเป็นมายังไงเราจะมาขุดกันถึงรากเหง้ากันเลยล่ะช่วงหน้า
แล้วทานอาหารไทยๆเนี่ยทำให้เราปราศจากโรคหรือว่าเกิดเป็นโรคน้อยเพราะว่าสมุนไพรต่างๆที่มันอยู่ในอาหารไทยนั้นช่วย
ใช่
ช่วยสมองด้วยค่ะ
ร่างกายเราช่วยสมองเราด้วยขอบพระคุณมากเลยอาจารย์
ช่วยสมองด้วยนะคะ ขอบคุณค่
ช่วยสมอง
โอ้ขอบ
ะช่วง
ด้วย
คุณครับ
หน้าค่ะกลับมา
ค่ะช่วยสมอง
ขอบคุณครับ
ใหม่ เคล็ดลับสุขภาพดีเพื่อความอ่อนเยาว์ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไทม์แคปซูลช็อปทันทีส่งฟรี 24 ชั่วโมง โทร 1781
คุยเพลินเมืองไทย